คลิปที่แล้วเนี่ยผมสร้างทางไป The End ใหม่ และแน่นอนว่าในคลิปนั้นเนี่ยผมก็ต้องขุดบล็อกเป็นจำนวนมาก ทำให้ผมต้องไปซ่อมที่ขุดตรงฟาร์ม Blaze อยู่เรื่อยๆ ที่อยากจะบอกก็คือการซ่อมที่ขุดตรงฟาร์ม Blaze เนี่ยมันเป็นความคิดที่แย่มาก เพราะมันเป็นการซ่อมที่ใช้เวลานานมากๆกว่าอุปกรณ์จะกลับมาเต็มเหมือนเดิม ดังนั้นมันก็ถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องมาทำฟาร์ม Enderman เพื่อที่อนาคตเนี่ยการซ่อมอุปกรณ์และการหาเลเวลจะไม่ต้องลำบากอีกต่อไป ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า สวัสดี ชาว Minecraft ทุกท่าน เรามาดูดีกว่าว่าใครที่เป็นผู้โชคดี ในการที่จะมาอยู่ในห้องห้องนี้แล้วก็ทำงานหินตลอดชีวิต ซึ่งผมต้องบอกกันว่าผมจะไม่เอาวิลเลเจอร์มาอยู่ห้องนี้นะครับ คือตอนแรกก็กะว่าจะเอาวิลเลเจอร์แหละ แต่ว่าแบบคือในหมู่บ้านตรงนู้นอ่ะ คือมันไม่มีวิลเลเจอร์ชุดเขียวแล้วไง ปั๊บเขาให้เป็น golem นะครับ คำถามคือให้คิดชื่อหินชนิดใหม่ คำตอบก็คือ Nokia Stone เหตุผลเป็นหินที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกและไม่สามารถทำลายได้นี่ แล้วก็ตอนนี้ไปคุณนินจาได้อยู่ห้องนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมเอา name tag ก่อนนะ ตอนนี้มี name tag นะครับ นินจา อ่า นี่ไง ยี่สิบ emerald พอดีหมด <laughs> emerald หมดเลย คือใช้ใช้เปลืองเกินอะก็จริงๆแล้วคือในคอมเมนต์อะชื่อเขาว่านินจาเป็นภาษาไทยนะ แต่ผมถ้าถ้าพิมพ์ภาษาไทยนะมันจะเป็นเงี้ย นิน โอ้โอ้ shit โอ้ไม่ไหว นินจา ไปเลยครับนินจาปึ๊บ คุณนินจาจะทำงานหินไปตลอดชีวิตอยู่ในห้องนี้และห้ามไปไหนเด็ดขาดนะนั่ง จัดเรียงหิน แปะตรงนี้ไปนะครับเป็น stone นี่คือกองนี่ไม่ใช่ stone นะ คือดูเงี้ยอาจจะดูเหมือน stone แต่เปล่ามันคือ Nokia Stone นะโอเค เพราะว่าคุณนินจาเขาไปนำเข้ามาเลยโอเค ก็เรียบร้อยสำหรับผู้โชคดีและขั้นตอนต่อไปของการเปิดคลิปนั่นก็คือการสร้างห้องใหม่ ซึ่งห้องใหม่ที่ผมจะสร้างในวันนี้นั่นก็คือ เอาเป็นห้องนี้ละกัน ห้องนี้ใหญ่นิดนึง ห้องนี้เนี่ยผมกะว่าจะเอาทีวีมาตรงนี้ ทีวีปั๊บ โซฟาปุ๊บ กล่องเพลง อ่านี่คือทีวีนะ โอเคก็ห้องนี้เอ้ย มันดูโล่งเนาะ ห้องนี้ดูโล่งจังเลยวะ ตู้ปลา ใช่ ตู้ปลาถูกต้อง ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่า เป็นตู้ปลาที่ไม่มีปลาข้างใน โอเค แล้วก็ห้องนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับสำหรับห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องนี้เนี่ยผมกะว่า เออเดี๋ยวตอนหน้าจะเอาเป็นแมวแล้วกันนะ ผมกะว่าจะให้แมว เอ้ย เอาเป็นหมาดีกว่า คือแมวเนี่ยผมเก็บไว้ไว้ตอนห้องนอนแล้วกัน ก็ห้องนี้ผมก็กะว่าจะเอาหมามานั่งตรงนี้ ก็ผมก็จะไปหาหมาแถวตรงป่าตรงนู้นแล้วก็ดูไปให้ปุ๊บแล้วผมจะเอาหมาอยู่นี่นะครับ ซึ่งใครอยากเป็นหมา <laughs> ใครอยากเป็นหมานะครับ ก็ให้ตอบคำถามในคอมเมนต์นะครับ ซึ่งคำถามเนี่ย ถ้าคุณสามารถเป็นหมาได้ อยากเป็นหมาพันธุ์อะไรนี่ อยากเป็นหมาพันธุ์อะไร เพราะอะไร เพราะอะไรอยากเป็นสุนัขพันธุ์นี้อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าใครที่ตอบคำถามผมว่าแบบถูกใจนะครับ บอกเหตุผลให้ถูกใจว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็จะอยู่ห้องนี้นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ เรียบร้อยสำหรับการเปิดคลิปนะครับ สร้างห้องตรงนี้เรียบร้อย แล้วก็ตั้งชื่อให้คุณนินจามาถึงเวลาเราเข้าสู่ประเด็นของคลิปนี้ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยนะครับ ก็อย่างที่ปกคลิปนะ <laughs> รู้ รู้แล้วคนดูเขารู้แล้วนะไม่ต้องบอกก็รู้นะวันนี้ผมจะมาทำฟาร์ม Enderman นะแต่ก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้นี่คือ shulker box ผมมันเต็มไปด้วยของมากมายเหลือเกินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเวลาเคลียร์ shulker box แป๊บหนึ่งและเพื่อความรวดเร็วนะครับเดี๋ยวมาเจอกันที่ The End เลยว่าสาม สอง หนึ่ง มาถึงแล้วตรงนี้ ทางไป The End นะครับแต่ว่าตอนนี้นี่คือจริงๆผมก็เตรียมมาแล้วล่ะอุปกรณ์อะแต่ว่าอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาก็ตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมบล็อกอะไรเลย อะตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมบล็อกอะไรเลยนะซึ่งมันก็เนี่ยแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าตรงเนี้ย บล็อกอย่างเยอะนะครับจากการที่ผมลงไปขุดตรงนู้นเนี่ยอะเลือกเอาบล็อกไหนเอาสักเก้า stack ก็พอแล้วเนาะไม่ต้องอะไรเยอะคือถ้าไม่พอก็กลับมาเอาได้ตรงเนี้ยคือแบบเยอะนะครับกลับมาเอาได้เนี่ยเลือกเอาเลยนะครับแล้วก็วิธีลงตรงนี้เนี่ยโดดลงไปเลยเนี่ย สบายครับโดดลงไปแบบนี้เลยสบายสบายนะลงไปแบบลงแบบสบายสบายคือมันมันดูเหมือนลงยากเลยลงง่ายๆนะครับลงสบายสบายตรงเนี้ยสบายแบบเหมือนใส่แว่นออฟตัสอ่ะพอแว่นออฟตัสเนี่ยมันกันแสงสีฟ้าแล้วก็ขาแว่นนี่แบบต้องบอกนะแว่นออฟตัสเนี่ยคือมันเป็นแว่นที่ขาแว่นนี่ยืดหยุ่นงอไม่หักนะครับทุบแล้วทุบอีกทุบแล้วทุบอีกก็ยังไม่หักไม่งอแล้วก็นะครับใครที่ใส่แว่นออฟตัสนี่ใครใส่แว่นออฟตัสนะครับก็อย่าลืมใส่โค้ด PREMOUS เพื่อรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทแล้วก็กิจกรรมยังยังไม่หมดนะกิจกรรมคือตอนนี้เวลายังมีนะครับซื้อแว่นออฟตัสนะครับมีสิทธิ์ลุ้นรับ pickaxe ของแท้จากทางโมแจงนะและคืออุปกรณ์เขาแบบพลาสติกอย่างดีนะสิบรางวัลรีบเลยนะก่อนก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับสามสิบเอ็ดพฤษภาคมกิจกรรมนะแล้วก็ประกาศผลหนึ่งมิถุนายนนะครับอย่าลืมไปรีบสั่งซื้อกันก่อนจะหมดนะครับตอนนี้นี่ไม่กี่วันเนี่ยก็มันสบายก็ต้องบอกต่อคือแว่นมันใส่สบายไงก็ต้องก็ต้องบอกต่อใช่ไหมโอเคเรามาถึงแล้วก็เดี๋ยวผมต้องดูก่อนเอาตัวนี้แล้วกันนะข้างหลังตรงนี้คือแบบจะได้วาร์ปมาปุ๊บขึ้นมาแล้วย้อนหลังไปเป็นฟาร์มเลยก็ขั้นแรกเนี่ยให้เราเอาถังลาวากับน้ำมาก่อนนะครับแล้วเราก็เปิดช้างแบบนี้ขึ้นมาโอเคอยู่ตรงนี้ก่อนนะมาอยู่ตรงปลายของเกาะนะครับมองด้านซ้ายตรงนี้ก็ไม่มีด้านขวาตรงนี้ก็มีคือตรงนี้คือปลายจริงๆแล้วก็ให้นับมาประมาณตรงนี้แปดช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และบล็อกที่เก้าเนี่ยให้เราวางลาวานะครับปึ๊บรอให้ลาวาเนี่ยมันไหลจนถึงข้างล่างสุดค่อยๆไหลค่อยๆไหลไปจนมันสุดอ่ะซึ่งระหว่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยผมก็จะไปตี Enderman เลยดีกว่าเพื่อที่เราจะได้ Ender Pearl มานะครับแล้วเราก็ไปปาพอปาปุ๊บแล้วมันจะเกิด Endermite ออกมานั่นเองจองไม้หมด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 ก็เป็นการประหยัดเวลาระหว่างที่รอให้ลาวาไหลนั่นเองคิดว่า น่าจะถึงข้างล่างสุดแล้วและขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เราเอาน้ำเนี่ยเทซิปลงไปเลยแล้วมันจะเป็นหิน ลงไปนะโอเคส่วนบล็อกตรงนี้ก็ไม่ต้องขุดก็ได้นะครับก็ให้เราเอาน้ำเทลงไปนะครับแล้วก็เราเตรียมกระจกมาโอเคแล้วก็ตรงนี้ถึงข้างล่างสุดเรียบร้อยนะครับนี่ลาวาก็สุดแล้วใช่ไหมแล้วก็จากตรงนี้เนี่ยก็ให้เราต่อไปสอง stack นะครับหรือก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบล็อกนั่นเอง โอเค ตอนนี้ผมต่อมาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บล็อกนะครับ ซึ่งก็ไกลจากเกาะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะ คนที่ทำตามนะครับ คือตรงเนี้ยต้องเป็นกระจกเท่านั้นนะ หรือว่าอาจจะใช้เป็นใบไม้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าแบบกระจกมันอาจจะกลัวเปลืองอ่ะ ก็ใช้เป็นใบไม้ก็ได้เหมือนกันนะครับ Enderman จะได้ไม่ต้องเกิดนะครับ ตรงทางเดิน และนี่พอมาถึงตรงนี้เนี่ย เราก็จะเปลี่ยนเป็นอ่าใช้เป็น deepslate นะครับ ซึ่งก็วางกว้างๆหน่อยก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เดี๋ยวตรงกลางก็จะเว้นเว้นไว้สักสามคูณสามก็วางต่อเป็นพื้นนะครับ ซึ่งพื้นนี่ก็แล้วแต่เลย จะกว้างเท่าไหร่ก็ได้ แล้วผมไม่แน่ใจว่ากระจกพอหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ เออผมว่าไม่พอว่ะกระจกเท่านี้ไม่น่าจะพอว่ะ ความสูงนี่ก็สองบล็อก แล้วก็วางกระจกด้านบน หรือว่าใช้เป็นใบไม้ก็ได้นะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ไม่พอจริง โอเคก็ได้กลับไปเอากระจกก่อนแปะเนอะนะผมขอกลับไปเอากระจกแป๊บหนึ่งโอเคมาไปเอากระจกมาละ มันจะรีบเกิดไปไหน โอ้โหดู <laughs> ในเผลอแป๊บเดียวมันเกิดแล้วเนี่ย มันใช่เรื่องไหมโอ้โอ้ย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 ไอ้นี่ก็โอเค ประมาณนี้ แล้วก็นำบนก่อนนี้ ต่อไปก็จะทำ hopper แล้วก็ระบบนะครับ ซึ่งระบบนี่ง่ายง่ายง่ายจัดจัดเลยทำตามได้ง่าย วาง dropper อย่างนี้นะ ให้เป็นเครื่องพ่นออกมา ต่อ hopper มา ปั๊บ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 อย่างนี้ และทีนี้ก็นะครับ ตรงนี้เราก็จะทำเป็นระบบการ ซึ่งระบบนี้โคตรง่ายทำอย่างนี้ ไม่ใช่ ผมทำผิด ผิดอีกอันนึง วางแบบนี้ ปั๊บ เออ เนี่ยก็เรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ง่ายๆนะครับ แล้วก็ให้เราเอาลีเวอร์เนี่ยปักไว้ข้างบน dropper แบบนี้ เป็นการปิดเครื่อง แล้วก็ถ้าจะเปิดเครื่องก็สับสวิตช์อีกรอบหนึ่ง นี่ เรียบร้อย ทำไมไม่เข้าอ่ะ อ๋อ อ๋อ อันนี้มัน อ๋อ โอเค ตรงนี้ไม่ได้ว่ะ ตรงนี้ผมผมไม่ได้ว่ะ ต้องเอาเฉียงมาด้านนี้ก่อน เฉียงมาด้านตรงนี้ ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ คือถ้ามันตรงเนี้ย เดี๋ยวมันจะส่งไฟฟ้ามาให้ hopper แล้ว hopper จะไม่ทำงานนะครับ ก็เรียบร้อยสำหรับด้านล่าง ทีนี้เราก็จะขึ้นด้านบนไป และตอนนี้นี่คือ y เท่าไหร่ ตรงนี้เป็น y หนึ่งนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต่อขึ้นไปหนึ่งบวกสี่สิบสาม ก็เป็น สี่สิบสี่ y สี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ให้เราต่อขึ้นไปถึง y สี่สิบสี่โอเคเนี่ยก็ตรงนี้ก็ y สี่สิบสี่ นะครับ แล้วทีนี้เราก็จะต่อ โอ้โห ด้านล่าง ด้านล่างมึงเกิดมึงไวจังอะอ้าวอ้าวอ้าวมาตบ มาตบ มาตรง มาตบ อ้าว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 เล่นซะสามดวงเลยหัวใจเนี่ยหนึ่งสองสามคือตรงเนี้ยห่างสองบล็อกนะครับ แล้วก็วางบล็อกตรงนี้เป็นบล็อกที่สามคือจริงๆอ่ะจะปิดไปเลยก็ได้ แต่ว่าเพื่อเป็นการประหยัดบล็อกก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ให้มันสวยๆด้วย หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เชื่อมต่อปั๊บปั๊บปั๊บแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ต่อเนื่องจนถึงตรงนู้นนะครับ โอเค แล้วพอเราทำตรงนี้จนถึงเอ่อ y เท่าไหร่วะเนี่ยสี่สิบสาม แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น y สี่สิบสี่ ทีนี้เราก็ทำเริ่มทำแพลตฟอร์มกันเลย ซึ่งแพลตฟอร์มเนี่ยจะเอากว้างเท่าไหร่ก็ได้ นี่คือแล้วแต่เลย คือถ้ามีบล็อกเยอะก็กว้างสุดกว้างแบบ หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ เลยก็ได้นะครับนะ แต่ผมคิดว่าฟาร์มเนี่ยผมว่าเอาห่างอยู่นี่ไปสักด้านนี้ สามสิบ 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 แล้วกันนะ ประมาณนี้น่าจะน่าจะใหญ่พอละ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ โอเค สามสิบ ด้านละ สามสิบ ก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องกว้างอะไรขนาดนั้นก็คือผมก็นึกว่าเก้า stack จะพอสรุปก็คือไม่พอ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามี deepslate เหลือแบบเยอะโคตร เดี๋ยวก็กลับไปเอาก็ได้ น่ะนี่หมดแล้วเนี่ย โอเค ตอนนี้เรามี deepslate หนึ่ง shulker box นะครับ ถ้าไม่พอก็กลับมาเอาอีกรอบหนึ่งนะ แต่ครั้งนี้ผมว่าพอแล้วแหละ น่าจะพอเลยแหละนะรอบเนี้ยเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ และบล็อกไม่โหลดมาว่ะเฮ้ยจะ หาจะ วิ่งมาปุ๊บปั๊บหันมาฮิปเฮ้ยบล็อกไม่โผล่มาว่ะโอเคไปต่อบล็อกกันยาวๆนะครับให้เต็มพื้นตรงนี้เลย ก็ตอนนี้ก็วางบล็อกมาได้ยังไม่เต็มหรอกก็ได้เพิ่งจะได้ครึ่งเองนะครับคือวางมาได้แค่ครึ่งเดียวแต่ว่าบล็อกหมดซะก่อนนะก็เลยกะว่าเดี๋ยวกลับไปเอาบล็อกแล้วกันอ๋อฮะตอนนี้คาบมาได้ สองเจ้าบล็อกแล้วไปกันดีกว่าครั้งนี้พอแน่นอนไปแล้วก็เริ่ม <laughs> วางกันต่อให้เต็มนะครับแล้วก็จะเป็นอันเสร็จแล้วตรงนั้น ก็ตอนนี้ก็วางพื้นแพลตฟอร์มเป็นที่เรียบร้อยนะครับเสร็จหมดแล้วทุกด้านนะแล้วก็บล็อกตอนนี้ก็เหลือแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ยคือเราก็ต้องมาจัดการตรงนี้ก่อนอื่นผมขอวางนี่ก่อนแล้วกัน trapdoor อย่างนี้เพื่อให้ Enderman มันเดินตกลงไปนะครับก็เปิดไว้ นะซึ่ง trapdoor นี่นี่ก็เหลือจากการหน้าในตรงไปละ เหลือจากการทำฟาร์ม creeper บล็อกดินโอเคเดี๋ยวเอานี่มาก่อนเอารางรถไฟเอานี่มารถรางแล้วก็โจเซฟ <laughs> อันนี้ตั้งชื่อว่าโจเซฟนะผมว่าในต้องประมาณนี้มั้งเออประมาณนี้คือด้านบนตรงเนี้ยก็จะเป็นรถรางนะครับที่มี Endermite อยู่ข้างใน โยนไปจนกว่าจะเกิดอะ จนกว่า จะเกิด อ่าอีก โอ้ โอเคคงต้องเปลี่ยนบล็อกละ บล็อกดินไม่ได้ด้วยบล็อกดินมาขโมยอันนี้มันขโมยเก่ง เกิดดีเกิดดี ไม่เกิดโอ้โหนี่ดวงทำด้วยอะไรครับเนี่ยอ่ะงั้นก็ต้องไปเอาใหม่ละ อ่ะ warp อ่ะ warp เข้าไปโอเคตอนนี้ได้มา stack นึงก็อีกสี่นะมาคราวนี้ขอเหอะเกิดเถอะนะ อ๋อนี่ไงเกิดแล้วขึ้นไปดิ เออนี่คืออะไรเนี่ยอ๋อตั้งชื่อไม่ได้ด้วยคือต้องตั้งชื่อก่อนใช่ไหม อ่าได้ โจเซฟ พระบิดา โจเซฟ เอา เอาเดี๋ยวนะคือ คือแม่งล่วงตรงเนี้ยตรงรูนี่ใช่ไหม คือมันล่วงตรงรูนี้เราก็เสีย name tag ไปเลยฟรีๆ Let's go พอเถอะสาธุปะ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 สิบหกนะโอ้ยพอโอ้สบายสบายเลยอันนี้อ่า name tag ขอบคุณครับผมโจเซฟ สองโอเค บาง อ๋อเราจะมา spawn พระบิดาเอ้ยทุยโจเซฟโจเซฟไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้พูดอย่างนั้น โอ้ยโอเคอย่างงี้ดิต้องงี้ เอออ้าวแล้วผมลืมเฮ้ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีใจเย็นรู้ว่าโกรธรู้ว่าโกรธเข้าใจเข้าใจอยู่แต่ว่าแบบ ลืมใส่ชื่อ โจเซฟไป อ่าโอเคเออเรียบร้อยนะตอนนี้น่าจะ น่าจะเป็นอันเสร็จแล้วสำหรับฟาร์มนะครับก็โจเซฟอยู่ตรงนี้นะก็ตรงนี้นี่ถ้าถามว่าสูงเท่าไหร่ก็ตรงนี้สูงขึ้นมาสามบล็อกนะครับแล้วก็ค่อยมีไอ้นี่โอเคก็เรียบร้อยเพียงนี้ Enderman เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลงไปเช็คกันป้ามเข้าให้ป้ามโอ้โห เรียบร้อยฟาร์มนะครับนะตอนนี้ฟาร์มก็เสร็จเรียบร้อยได้อะข้างบนนี่อะไรอ๋อผมรู้ละมันน่าจะ warp ขึ้นไปแน่เลยเดี๋ยวผมว่าด้านบนนี่ผมเปลี่ยนดีกว่าผมว่าเปลี่ยนเป็น slab น่าจะได้ slab น่าจะช่วยได้มันน่าจะไม่ warp ขึ้น slab โอเคก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนอันนี้ทีเดียวดีกว่านะพวกเขาเร็วๆก็ปรบมือแล้วกันนะครับสาม สอง หนึ่ง ปั๊บเรียบร้อยตอนนี้ราคากลายเป็น deepslate slab เรียบร้อยนะครับเพียงเท่านี้ผมคาดว่า Enderman ก็คงจะไม่ warp ขึ้นมาละก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องทำไปถึงตรงนู้นด้วยนะเนี่ยต้องทำทางตรงเนี้ยต้องใช้กระจกแปด stack ซึ่งผมเตรียมมาพอหรือเปล่าวะไม่ถึงแปด stack อ่ะก็ต้องกลับไปเอาใช่ไหม โอเคก็ได้มีปัญหาและกระจกคืออยู่ที่บ้านฮะ คือมันก็วางขึ้นมาได้เหรออ่ะผมต้องไปหาข้อมูลละ โอเคเข้าใจละ คือสรุปนะครับสรุปต้องใช้เป็น carpet คือต้องใช้เป็นพรมเพื่อที่จะไม่ให้มัน warp ขึ้นมาตรงนี้ตัดขนแกะขอขนหน่อย ฮะเออเนี่ยก็วางไปเอ้ย มันไม่ใช่ที่เข้าใจไหมมันใช่ที่ไหนแล้วเนี่ยโอเคก็เท่านี้มันก็ไม่น่าจะ warp ขึ้นมาละไม่ warp หรอกเนาะได้ไม่ warp หรอกได้ได้ได้แหละตอนนี้น่าจะได้ละโอเคก็เรียบร้อยสำหรับฟาร์มนี้นะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะมาทำทางกลับกันเพื่อมันปลอดภัยก็เราจะเอากระจกวางตรงนี้นี่นี่จะถึงตรงนู้นนะครับแล้วก็ slab วางข้างบนปึ๊บจนถึงตรงนู้นเลย โอเค ตอนนี้ทางไปก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เส้นทางสำหรับเดินทางไปฟาร์ม Enderman แล้วก็เมื่อกี้ตอนที่ผมกำลังทำมันเนี่ย ผมก็มาค้นพบนะครับว่าไอ้พรมข้างบนตรงนู้นอ่ะ มันก็ยังกัน Enderman warp ขึ้นไปไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่สามารถจะแก้ได้ก็คือ ผมจะต้องเอาพรมเนี่ยไปวางเป็นอีกชั้นหนึ่ง ก็คือเพราะฉะนั้นผมต้องไปหาแกะอีกรอบหนึ่ง เพื่อที่แล้วมันไม่เกิดปะเนี่ยฮัลโหล เอ้า คือ Enderman อ๋อ ผมรู้ละ ผมรู้ละ โอ้ ไม่นะ แล้วก็คือต้องไปหาโจเซฟสามใช่ไหมโจเซฟที่สาม ก็เดี๋ยวกลับบ้านคือผมกะว่าจะไปเอาพรมพอดี เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไร ลุกมาก่อนครับผม name tag ครับผม thank you teacher ไปแล้วครับ โจเซฟ ที่สาม โจเซฟสาม เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้พลาด เดี๋ยวผมเปิด YouTube ดู เกิดเซโจเซฟ โจเซฟ เกิดเสียโอเคเกิดแล้วครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องนี่ก่อน เออ เรียบร้อย ประมาณนี้ไม่น่าจะหล่นเหมือนเมื่อกี้ละ คือเมื่อกี้นี่คือเหมือนว่าเหมือนผมทำต่ำเกินอะไรเงี้ย โอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปเตรียมไอ้นี่มาเพิ่ม เพราะว่ามันจะวาร์ปด้านล่างได้เจิบเจิบได้มาห้าสิบเอ็ดโอ้โอ้แป๊บหนึ่งนะครับพี่พี่แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งรอสักครู่รอสักครู่ขึ้นมา เออเนี่ยมันคงไม่หายหรอกมั้งเนาะ คือถ้าหายก็ไม่เป็นไรแต่ว่าขออย่าหายอย่าหายเลย คือผมเพิ่งมารู้เพิ่งไปรู้มาว่าไอ้ pillager เนี่ยคือถ้าเราแบบว่าให้มันยิงจนไอเนี่ยจนแบบ crossbow ที่อยู่ที่มือมันพังอ่ะคือมันก็จะเป็นเพื่อนเรานะครับยิงไม่เรื่อยเลย เอาจนกว่าจะพังอ่ะระหว่างที่รอ แกะตรงนู้นมันไอ้นี่โอ้ เจอแล้ว อู้ หลังจากที่หายไปกว่า สิบ อี พี ในสุดตอนนี้มันก็กลับมาแล้ว <laughs> จริงๆมันก็ไม่ได้หายไปไหนหรอก มันก็อยู่ตรงนี้แหละนะ มันก็ไม่ได้หายไปไหนแต่มันก็แค่อยู่ตรงนี้ โอเคผมจำไว้ ก็แกะตรงนี้น่าจะติดอยู่ตรงนั้นตลอดไปนะครับ เพราะว่ามันลงไม่ได้ คือถ้ามันลงตรงนี้คือมันก็เจ็บอ่ะอันนี้ปั๊บปั๊บโอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้คือน่าจะเสร็จจริงๆละ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการทำฟาร์มเอ่อ Enderman นะครับนะ ก็เป็นอะไรที่เป็นฟาร์มที่ผมอยากทำตั้งนานแล้ว คือเวลาจะซ่อมอุปกรณ์ทีนึงก็แบบเนี้ย โอ้โห เนี่ยเอาเรียบร้อยแล้วเนี่ย โอเค ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe เดี๋ยวตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะผม